เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่สอนหาเพชรนะครับ อี พี นี้เนี่ยก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสอนวิธีการหาตั๋วสุ่มนี่เลยครับนี่วิธีการหาตั๋วสุ่มทั้งหมดในเกมนะครับสำหรับสายฟรีสายโคนงบน้อยหาได้อย่างไรบ้างนะครับ แบบฟรีๆแบบเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่น ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า วิธีแรกนะครับ ที่เราจะได้นะครับจากการหาตั๋วสุ่มเนี่ย ให้เรามาที่คำว่า Battle ครับปึ๊บและมาที่พวกลงด่านปกติธรรมดานี้เลยครับเห็นไหม แต่ละด่านแต่ละบทแต่ละ chapter นะครับเขาจะมีแจกให้เราสามตั๋วนะครับอ่าอย่าง chapter หนึ่ง สาม ตั๋ว chapter สอง สาม ตั๋ว chapter สาม สาม ตั๋วนะครับทั้งหมดเนี่ยเราได้ละเก้าตั๋วนะครับแค่ผ่านสาม chapter แรกนะครับและเราเนี่ยจะได้จากระดับยากอีกนะ อันนี้มันของ normal นะครับเป็นแบบระดับง่ายปกติทั่วไป แต่เราเนี่ยจะได้ทั้งแบบระดับง่ายและระดับยากอ่ะเดี๋ยวลองมาดูที่ระดับยากนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บเห็นไหมก็แจกสามตั๋วเหมือนกันนะครับ chapter สองก็สามตั๋วเหมือนกันเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น สิบแปด ตั๋วแล้วนะครับใน หนึ่งถึงสาม วันแรกนะ แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับที่เราจะได้จากการหาตั๋วเนี่ยเราจะได้จากใน quest รายสัปดาห์ให้คลิกมาที่รูปตัวโน้ตตรงนี้เลยนะครับนี่คลิกเข้ามาถึงปุ๊บแล้วมาที่คำว่า weekly นะครับเนี่ยมันจะได้จากในส่วนของตรงเนี้ยแต่ว่าอ่าผมไม่ได้แคปเอาไว้เนี่ยมันจะอยู่ในกล่องเนี่ยเน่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 ทำค่า active ให้ถึงนะครับรายสัปดาห์ก็จะได้อ่าตั๋วสุ่มมาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้หนึ่งใบมั้งรวมๆแล้วเนี่ยก็เกือบยี่สิบตั๋วแล้วนะครับก็สุ่มได้เกือบยี่สิบครั้งแล้วนะแล้วก็วิธีที่สามนะครับที่เราจะได้เราจะได้จากการใส่โค้ดนั่นเองให้เรามาที่รูปฟันเฟืองขวามือบนตรงนี้นะครับแล้วกด redeem code ซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับมีทั้งตั๋วสุ่มสิบใบ มีทั้งเพชรนะครับที่เอาไปใช้ซื้อตั๋วสุ่มได้อีกสิบใบอะไรประมาณนี้นะครับรวมๆแล้วเนี่ย เราก็จะมีอยู่สี่สิบตั๋วสุ่มแล้วนะครับเห็นไหมโอ้โหนี่ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลยนะครับแต่ได้ตั๋วสุ่มมาเกือบครึ่งร้อยแล้วอ่ะสี่สิบใบตีไปง่ายๆคือสี่สิบใบนะครับประมาณนี้ส่วนวิธีต่อไปนะครับที่เราเนี่ยจะได้จากการหาตั๋วสุ่มนะครับเราจะได้จาก login รายวันเนี่ยครับให้เรามาที่ที่มันเขียนเป็นรูปอ่าเป็นรูปปฏิทินนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บ ทุกคนสังเกตนะครับเห็นไหมวันที่สิบนะครับ login วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยวันที่สิบเนี่ยเราจะได้หนึ่งใบแล้วก็เนี่ยเขาเขียนว่า claim after นะครับเจ็ด day ได้หนึ่งใบอะไรอย่างนี้นะครับสามทับสามสิบได้หนึ่งใบอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมวันที่ยี่สิบเนี่ยเราก็จะได้อีกหนึ่งใบ แล้ววันที่ สามสิบ เราก็จะได้อีกหนึ่งใบนะครับ รวมๆแล้วจากตรงนี้แค่เฉพาะ login รายวันตรงนี้เราจะได้ละสามใบนะฮะ ก็ถือว่าได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับเดือน September ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับที่เขียนว่า running start นะครับ นี่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้อีก สิบ ใบนะครับ เห็นไหมวันที่สองเนี่ยได้สองใบแล้วนะ แล้ววันที่เจ็ดได้อีกสิบใบนะครับ โอ้โหรวมๆแล้วนี้ก็ได้ประมาณสักห้าสิบกว่าใบเกือบหกสิบใบแล้วนะครับโอ้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับโอ้โห เกมนี้ก็ถือว่าถ้าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่หาตั๋วสุ่มค่อนข้างยากเพชรก็หาค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ว่า ตัวละครมันยังดีตรงที่ว่าพวกตัวระดับต่ำๆเนี่ยก็ยังปั้นได้สามารถสู้เทียบเท่าพวกตัวระดับ เอส เอส อาร์ ได้นะครับก็เลยไม่ใช่ปัญหามากมายเท่าไหร่ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับที่เราจะได้จากการหาตั๋วสุ่มนะครับให้เรามาที่คำว่า Battle ปุ๊บแล้วมาที่คำว่า Event นะฮะคลิกเข้ามาปุ๊บนี่แล้วมาตรงที่เขียนว่า Event Reward นะครับที่แลกของเนี่ยแหละนี่ไอตัว quest นะครับเห็นไหมตัว quest ของ Event นะครับเนี่ยเราจะได้หนึ่งใบอ่ะเดี๋ยวผมดูที่สองใบ สามใบ สี่ใบห้าใบหกใบ โอ้หลายใบอยู่นะครับเนี่ยนี่แล้วก็ได้ตั๋วทองอีกสิบใบนะครับเป็นอ่าเป็นตั๋วสุ่มพวกตัวตู้ limited นะครับโอ้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนี่แล้วก็ที่รับไปแล้วด้วยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ใบแล้วนะครับโอ้ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับผมนะครับเนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่ขนาดเรายังไม่ได้ใช้เพชรในการช่วยซื้อนะเรายังได้เยอะขนาดนี้นะครับอ่าแล้วก็แถมอีกวิธีหนึ่งละกันถ้าเกิดว่าอยากใช้เพชรในการซื้อนะครับถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราสุ่มนะครับปกติเนี่ยสิบใบเราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาในร้านค้านะครับคลิกเข้ามาปุ๊บ store แล้วมาที่อันที่สี่นะครับปุ๊บ ongoing store นะครับเนี่ยแล้วมาที่อ่ามันจะมีร้านค้าประจำวันร้านค้าประจำสัปดาห์แล้วก็ร้านค้าประจำเดือนนะครับให้เรามาที่สามนะครับเห็นไหมเดือนนึงเนี่ยเราจะซื้อได้สิบตั๋วมันจะตกตั๋วละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพชรเท่านั้นเท่ากับว่าสิบใบเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับถ้าเทียบกับถ้าเราไปสุ่มตู้แล้วเรากดเลยเนี่ยเราจะเสีย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็เท่ากับว่าเราจะประหยัดไปหูสามร้อยกว่าเพชรเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันไว้ทุกเดือนด้วยนะครับคุ้มค่าแน่นอนเนี่ยมีพวกตั๋วทองอ่ะแต่ตั๋วทองมันต้องเติมงานเนี่ยแล้วก็พวกน้ำยานะครับที่ไว้ใช้ในการเพิ่มพลังงานต่างๆก็สามารถเข้ามาซื้อในนี้ได้นะครับอ่าส่วนวิธีต่อไปนะครับที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้จากในส่วนของ quest มือใหม่นะครับให้เรามาที่ไอ้ที่เป็นรูปตัวโน้ตเหมือนเดิมเนี่ยแหละแล้วมาที่คำว่าอ่า newbie quest เนี่ยนะครับ quest มือใหม่นะเนี่ยตรงเนี้ยในวันแรกนะเห็นนี่นี่เห็นไหมมันจะแจกหนึ่งใบ แล้วก็จะรู้สึกว่ามีห้าใบนะครับเนี่ยที่อยู่ในกล่องเนี่ยแหละไอคะแนนครบหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนอะไรประมาณนี้นะครับใน quest วันแรกเนี่ยมันก็จะให้ทำพวกอัปเกรดตัวละครใช้ stamina ให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับสามารถทำได้เราก็จะได้ในส่วนของตรงเนี้ยมาประมาณ ห้าหก ใบเลยนะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะก็ง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวสุ่มโชว์สักนิดนึงดีกว่าไหนๆก็ได้ตั๋วสุ่มมาแล้วนะครับอ่าอ๋อต้องสุ่มตู้ธรรมดานะอ่ะโอเคผมสุ่มเลยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะผมกดเลยนะครับสาม สอง หนึ่งกดเลยครับไปเยี่ยงมาขอตัวจำๆสักตัวหนึ่งเถอะตัวซ้ำก็ได้จะเอาไปอัปเกรดซะหน่อยนะฮะถ้าอัปเกรดดาวนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหของนี่มาพึบเลยนะอ่าแล้วก็เรื่องของใส่นะครับพวก relic อะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปสอนนะครับว่าใส่ยังไงอัปเกรดยังไงให้คุ้มค่าและประหยัดของมากที่สุดนะครับนี่โอ้โห ดูทรงน่าจะเจ๊งนะครับรอบนี้ <laughs> ไม่ออกเลยนะครับสุ่มสิบทีถือว่าเจ๊งเลยนะแต่ผมอยากได้อีกสักทีหนึ่งผมสุ่มอีกสิบทีเลยแล้วกันนี่สุ่มตู้เดิมนี่แหละใช้เพชรในการสุ่มเลยนะครับไม่ต้องเสียดายปุ๊บ มาฮะ ของระดับประจำตัวระดับ เอ เอส อาร์ ผมไม่สนใจนะผมสนใจเป็นตัวละครนะครับ ไอ้ของเนี่ยอัพแค่ระดับ พวกชิ้นส่วน R พวก เอ ส อาร์ ก็พอแล้วนะครับมันประหยัดของดีถ้าเกิดสายคนงบน้อยนะครับ โอ้โหแต่รอบนี้ดูทรงแล้ว ไม่ต่างจากรอบที่แล้วฮะทุกคน <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเรียบร้อยครับรอบนี้ก็ถือว่าเจ๊งนะครับอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ อี พี นี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยอยากให้ทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ